ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการอนันต์เทียนเกาะนะคะได้มอบ ให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในสายชั้นม.1 จดหมายถึงแม่ค่ะ ค่ะ ค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะคะคือที่2เด็กหญิงธนพรจงจิตกลางนะคะขอเรียนเชิญท่านอดีตนะคะท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะท่านรองรัตนาพรวัชรินทร์รัตน์นะคะท่านได้เกียรติมามอบทุนด้วยค่ะค่ะท่านอาจารย์รัตนาพรค่ะเรียนเชิญมอบรางวัลให้กับนักเรียนค่ะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ค่ะเด็กหญิงสัทธนพรจงจิตกลางค่ะ อาจารย์ก็ให้เกียรติมาร่วมงานด้วยนะคะ เป็นเจ้าของทุนด้วยค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2สายชั้นม.1 เด็กหญิงณัฐการที่สูงเนินขอกราบเรียนเชิญท่าน รองอดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียน Non Sungศรีธานีและรองผู้อำนวยการโรงเรียนโนนไทยคุรุปถัมภ์นะคะท่านอาจารย์จิติพงศ์ เปลี่ยนนามสกุลแล้วค่ะ แต่เดิมนะคะ ท่านอาจารย์จิติพงศ์นามสกุลพไลกลางค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะท่านก็ให้เกียรติมาร่วมงานเป็นประจำทุกปีค่ะ เป็นเงินรางวัล300 บาทพร้อมเกียรติบัตรค่ะ ไปเป็นรางวัลชมเชยเด็กหญิง ณัฐการวิสูงเนินค่ะ ค่ะและ ค่ะต่อไปนะคะเด็กหญิงปริยากรแก้วประเสริฐค่ะรางวัลชมเชยม.1/1 นะคะได้เกียรติบัตรพร้อมรางวัล100 บาทค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่าน อาจารย์จิติพงศ์เป็นอย่างยิ่งค่ะ